ขอสัพพะมงคล จงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลาย สิ่งที่ดีที่สุด สำหรับชีวิตของเรา ก็ได้แก่ พระธรรม พระธรรมก็หมายถึงสติ ดังคำว่ามีสติอยู่เย็นเป็นสุข อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญา อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญา มีสติ อยู่อย่างมีความสุข ท่านทั้งหลาย มีสติอยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างมีความสุขอยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญา มีสติ อยู่กับความสงบ มีสติอยู่กับความสงบ ความสงบอยู่ด้วย ศีลสมาธิปัญญา มีสติ กินอย่างมีความสุขกินด้วยศีลสมาธิปัญญา มีสตินอนอย่างมีความสุขนอนด้วยศีลสมาธิปัญญา มีสติ ทำงานปฏิบัติหน้าที่ปลอดภัยด้วยศีลสมาธิปัญญา มีสติทุกวัน รักษาศีลตลอดเวลา มีสติ ทุกวัน ฝึกฝนจิต ให้จิตเป็นสมาธิ ใช้สมาธิควบคุมการดำเนินชีวิตทุกเวลา มีสติ จิตอาศัยปัญญา ใช้ปัญญาพิจารณาแยกแยะสิ่งที่รู้ให้ละเอียด มีสติ ทุกวัน จิตสงบทุกวัน มีสติทุกวัน ชีวิตปลอดภัยทุกวัน มีสติทุกวัน ชีวิตมั่นคงทุกวัน มีสติทุกวันชีวิตยั่งยืนงอกงามเบิกบานผ่องใสตลอดเวลา ผู้ที่มีสติ กิน นอน ตื่น ดำเนินชีวิต ละเอียด ปราณีต สุขุม รอบคอบ สติเป็นที่อาศัยของจิต จิตจะต้องอาศัยสติพวกเราทั้งหลาย จิตก็เป็นส่วนหนึ่ง สติก็อีกส่วนหนึ่ง สติเปรียบเสมือนพระพุทธเจ้า จิตเราเปรียบเสมือนพระอรหันต์หรือบุคคลที่ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า จิตของเรานั้น มันไม่ได้ฝึกฝน มันไม่ได้อบรม จิตนั้นจึงไม่สงบ จิตนั้นจึงไม่มีความสุข ทำไมศีลสมาธิปัญญามีบทบาทต่อชีวิตของเรา ศีลทั้งห้าข้อก็อยู่ในร่างกายของเรา สมาธิก็อยู่ในร่างกายของเรา พวกเราทั้งหลาย ปัญญาก็อยู่ในร่างกายของเรา ศีลเนี่ยมันศีลเนี่ยมันแปลว่าเป็นความสุขเบื้องต้น สมาธิเป็นความสุขขั้นกลาง ปัญญาเป็นความสุขขั้นสูงสุด สุขด้วยศีลเนี่ยก็สุขด้วยศีลก็คือกินอย่างมีความสุข นอนอย่างมีความสุข เราไม่ต้องกังวลใจว่าใครจะมาเบียดเบียนคิดร้ายต่อเรา เพราะเราไม่เคยคิดร้ายเบียดเบียนกับบุคคลใดๆ นะพวกเราทั้งหลาย ศีลนี่จัดระเบียบกายวาจาใจของเรา ศีลจัดระเบียบกายวาจาใจของเรา สมาธิเป็นผู้ขจัดอารมณ์ความคิดของเรา นะสมาธิเป็นผู้ขจัดอารมณ์ความคิดของเรา ปัญญาเป็นผู้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขกายกับจิต ให้กายกับจิตอาศัยกัน ให้กายกับจิตพึ่งพาซึ่งกันและกัน ในพวกเราทั้งหลาย ชีวิตของเรา หากไม่มีธรรมะ หากไม่ยึดธรรมะ เราก็ไม่มีหลักยึด ยึดสามีก็ไม่ได้ ยึดภรรยาก็ไม่ได้ ยึดลูกก็ไม่ได้ ต่างคน ต่างมีหน้าที่ ต่างคน ปฏิบัติหน้าที่แต่ละสถานที่ ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ตลอดเวลา พวกเราทั้งหลาย หลักการของธรรมะสอนให้พึ่งพาตนเอง อาศัยตนเอง สอนให้พึ่งพาตนเองอาศัยตนเอง ตลอดเวลา ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ ไม่มีใครเกื้อกูลเราได้ มีแต่ตัวเราเท่านั้นเกื้อกูลตัวเราเอง มีแต่ตัวเราเท่านั้นช่วยเหลือตัวเอง พ่อแม่ก็เป็นเพียงเครื่องมืออำนวยความสะดวก ให้กับเราแค่บางเวลา ลูกก็เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้พ่อแม่แค่บางเวลา พวกเราทั้งหลาย สิ่งที่เป็นที่พึ่งของเราตลอดเวลาก็คือธรรมะคือสติ เมื่อเรามีสติ เราก็สงบ สติได้จะทำให้เราสงบรู้ความจริง รู้ความจริงตัวสติหาให้รู้ความจริง พวกเราทั้งหลาย สติมันจะกำจัดความคิด สติจะกำจัดอารมณ์ อารมณ์ความคิดมันก่อขึ้นด้วยความคิด อาศัยความคิด เหมือนเมฆ เกิดจากไอน้ำ ความร้อนความหนาวความร้อนกับความเย็นกระทบกลายเป็นไอ น้ำไอน้ำบางๆกลายเป็นเมฆ นั่นแหละทำให้พวกเราเห็นได้ว่าความคิดก็มารวมกลุ่มกัน เราจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าไม่เคยปราศจากก้อนเมฆ นึกดูก็แล้วกัน ท้องฟ้าไม่เคยปราศจากก้อนเมฆ ก้อนเมฆมีตลอดเวลาเช่นเดียวกับมนุษย์มีแต่ความคิด ที่เรามานั่งสมาธิเพื่อกำจัดความคิดระงับความคิด มิให้มันเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ให้มันน้อยบางลง ให้มันเหลือเบื่อให้มันเหลือน้อยและเบาบางลงเท่านั้น ในพวกเราทั้งหลาย ทุกวันนี้สมองเราเต็มไปด้วยความคิด เหมือนท้องฟ้าเต็มไปด้วยท้องเมฆ เหมือนท้องฟ้าเต็มไปด้วยก้อนเมฆนั่นแหละ ความคิดมันปกปิดปิดบัง ความคิดมันปกปิดปิดบังอำพรางความจริง ปกปิดปิดบังความจริง ในพวกเราทั้งหลาย ปกปิดปิดบังความจริง มิให้เรารู้เรื่องความจริง ในพวกเรา ดังท้องฟ้าดังก้อนเมฆปิดบังแสงพระอาทิตย์นั่นแหละ ดังก้อนเมฆมันปิดกั้นแสงพระอาทิตย์ มันก็มืดมันก็ครึ้มมันไม่สว่างนั่นแหละเช่นเดียวความคิดก็เป็นเช่นนั้นทำให้เรามองอะไรไม่เห็น ทำให้เราไม่เห็นความจริงทำให้ไม่รู้ความจริงเพราะความคิดเป็นปิดบัง ปิดกั้นขวางกั้น ความจริง ถ้าจิตเราไม่มีความคิดเมื่อไหร่จิตเราก็จะเห็นความจริง จิตเราจะเห็นความจริง ความจริงก็คืออะไรตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่คือความจริง ความจริงคืออะไร อดทนอดทนชนะสำเร็จ ความจริงคืออะไร เราจะพัฒนาสำเร็จเราจะแก้ปัญหาสำเร็จต้องอาศัยวิริยะภาคเพียร นี่แหละคือความจริง พวกเราทั้งหลาย ความอดทนเปรียบเสมือนรถแทรกเตอร์ วิริยะภาคเพียรก็เปรียบเสมือนรถ แมคโครนั่นแหละ พวกเราทั้งหลาย เราจะต้องอาศัยความอดทนอาศัยวิริยะภาคเพียรในการต่อสู้เพื่อให้จิตมีกำลัง เพื่อให้มันมีกำลังในการต่อสู้จิตจะมีกำลังจิตนั้นต้องอดทนจิตนั้นจะมีกำลังจิตนั้นต้องมีวิริยะภาคเพียร จึงชื่อว่าจิตนั้นมีกำลัง จิตนั้นมีกำลังพวกเราทั้งหลาย กำลังมากจิตของเราได้มีกำลังมาก จึงฝากให้พวกเราได้มีสติพิจารณา ความจริงความจริง เป็นสิ่งที่ชาวโลกต้องการเป็นสิ่งที่เราต้องการ ไม่มีใครไม่ต้องการความจริงไม่มี ความจริงก็มีสองประการความจริงที่สร้างสรรค์กับความจริงที่ทำลายชีวิตของเรา ความจริงที่สร้างสรรค์เรียกว่าความจริงนั้นเกิดจากธรรมะเรียกว่าธรรมะ ความจริงที่ทำลายเราเรียกว่าความจริงธรรมชาติ ธรรมชาติที่ทำลายเรา ทำลายเราเบียดเบียนเราตลอดเกิดมาก็แก่ก็เจ็บก็ตายมาทำลายเรา แต่ธรรมะมันบอกสอนให้เราเข้าใจเรื่องความจริงของธรรมชาติ ไม่มีใครหนีความแก่ความเจ็บความตายไปได้ เรียกว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นปกติเป็นปกติเป็นปกติของชาวโลก มนุษย์ที่เข้าใจเข้าถึงความจริงของเข้าใจความจริงเข้าถึงความจริงของชีวิต จะไม่กังวลใจจะไม่ทุกข์ใจ จะไม่เศร้าโศกเสียใจเพราะเข้าใจ วันคนทุกคนก็เป็นเช่นนี้ คนทุกคนก็เป็นเช่นนี้ พวกเราทั้งหลาย เรามีสติ จิตก็สงบ มีสติจิตมันสงบ สติจะไปควบคุมกาย สติเปรียบเสมือนแม่จิตเปรียบเสมือนแม่เลี้ยงลูกเล็กเหมือนแม่เลี้ยงทารกแรกเกิดนั่นแหละ กล่อมให้ลูกนอน จับเบาๆ เห็นไหมจะจับลูกก็ จะอุ้มลูกก็อุ้มเบาๆจะวางลูกก็วางเบาๆทุกอย่าง แม่จะมีสติในการเลี้ยงลูก มีสติในการเลี้ยงลูกมีสติพร้อมที่จะเลี้ยงลูก จะยกจะอุ้มลูกก็มีสติรู้ว่าจะอุ้มแบบไหน จะวางลูกออกจากอก แม่ก็มีสติรู้ที่จะวางลูกไว้ระดับไหน ไม่ให้ลูกมันตื่นไม่ให้ลูกมันร้องไห้อย่างเงี้ยเห็นไหม พวกเราทั้งหลายสติมันจะควบคุมนั่นแหละ สติเปรียบเสมือนแม่ พวกเราทั้งหลาย สติ จะอยู่กับความจริง อยู่กับความจริงแสวงหาความจริง จะละสิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติ ละสิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติ ไม่ยึดติดสิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติ สิ่งที่เป็นสมมุติบัญญัติ จึงทำให้เราเป็น ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราหลงทำให้เราโกรธทำให้เราเกลียด ทำให้เรารักชอบเรียกว่า รักชอบเกลียดชังเกิดจากสมมุติบัญญัติ สมมุติบัญญัติมันก็สมมุติสมมุติบัญญัติสมมุติขึ้น แล้วมันก็เปลี่ยนแปลงแล้วมันก็แปรสภาพไปตามกาลเวลา ด่านตองเราเป็นเด็กความคิดก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหมสมมุติบัญญัติ พอเราโตขึ้นมาอีกนิดก็ความคิดก็อีกอย่าง พอเราโตเป็นหนุ่มเป็นสาวความคิดก็อีกอย่าง เราโตมาจากเราเรียนมหาวิทยาลัยจบแล้วไปทำงานก็โตคิดอีกอย่างหนึ่ง พอเราโตขึ้นก็โตขึ้นมันก็คิดอีกอย่างในตัวเราเนี่ยเห็นไหม มันล้วนเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเรียกว่าความอยากความรู้สึกไม่มีวันจบสิ้น คนแก่ก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ตอนเราแก่ก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ตอนเราหนุ่มก็คิดอีกอย่างหนึ่ง ตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวตอนที่เราแต่งงานใหม่ๆแล้วก็ต้องการเงิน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 เห็นเงินเหนือกว่าชีวิตตัวเองพอเราแก่แล้วเงินไม่มีค่าพอเราแก่แล้วเงินไม่มีความหมาย สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือจิตมันสงบ คนแก่เนี่ยต้องการที่สุดคือต้องการความสงบ คนแก่ที่มีศีลมีสมาธิมีปัญญา แก่ แล้วต้องการความสงบแก่แล้วแสวงหาความสงบแก่ด้วยปัญญา พวกเราทั้งหลายส่วนมากแก่แล้วมันขาดปัญญา จึงแสวงหาแต่ความสุข จึงแสวงหาความสนุกสองคำสนุกกับความสุขคนแก่ที่ขาดปัญญา รู้เอาว่าใครแก่ด้วยใครแก่ที่มีปัญญาก็แสวงหาความสงบ คนแก่ที่ขาดปัญญาสนุกแสวงหาความสนุกแสวงหาความสุข นะพวกเราทั้งหลาย คนแก่ที่แสวงหาความสุขคนแก่ที่มีความสนุก เป็นคนแก่ที่ลูกหลานไม่ยอมรับ คนแก่ที่แสวงหาความสงบ เป็นคนแก่ที่ลูกหลานยอมรับ ในพวกเราทั้งหลาย คือทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ธรรมะทั้งสิ้นคำตอบของชีวิตอยู่ที่ธรรมะ สามีซื่อสัตย์เห็นไหมก็เป็นที่รักของภรรยา เป็นคำตอบ ภรรยาซื่อสัตย์ก็เป็นที่รักของสามีเห็นไหม ไว้ใจเชื่อใจซึ่งกันและกัน อยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะความซื่อสัตย์นี่แหละจึงทำให้สามีภรรยาอยู่เย็นเป็นสุขไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องทุกข์ใจ ไม่ต้องทรมานใจ นะพวกเราทั้งหลาย นี่แหละคือธรรมะเป็นผู้ให้คำตอบชีวิต ลูกคนไหนที่ มีความอดทน ลูกคนไหนที่มีความอดทน จะทำให้แม่นั้นมีความสุข ลูกเป็นผู้สร้างความสุขมอบความสุขให้กับพ่อกับแม่เมื่อลูกคนนั้นมีความอดทน ฤดูร้อนปรากฏลูกก็สู้กับการงาน ฤดูหนาวปรากฏลูกก็สู้ก็ทำงานในท่ามกลางความหนาวเย็น เวลาฝนตกลูกก็ทำงานต่อสู้ในท่ามกลางสายฝนไม่หยุดทำงานไม่ปฏิเสธและการเปลี่ยนแปลงอยู่กับการเปลี่ยนแปลงลูกจะทำให้พ่อแม่นั้นมีความสุข ลูกต้องสร้างความสุขให้กับพ่อกับแม่ ลูกที่สร้างความสุขก็คือศีลนี่แหละลูกคนไหนที่ดำรงตนด้วยศีลลูกนั้นสร้างความสุขให้พ่อให้แม่ ลูกคนไหนไม่รักษาศีลสร้างความทุกข์ให้พ่อให้แม่ลูกคนไหนล่วงละเมิดศีลเนี่ยทำให้แม่เป็นทุกข์ ลูกคนไหนรักษาศีลนี่ทำให้พ่อแม่นั้นมีความสุข พวกเราทั้งหลาย คือมันเป็นสิ่งที่ง่ายๆ ความสุขไม่ได้เกิดจากสมบัติที่ลูกหามาแล้วมอบให้แม่นะแม่ไม่มีความสุข มันเป็นสมมติมันเป็นสุขเป็นความสุขนอกกาย ความจริงของความสุขก็คือศีลนี่แหละบุคคลใดก็แล้วแต่รักษาศีลนี่ เป็นที่ยอมรับของคนทุกๆคน คนจะมีศาสนาไม่มีศาสนาก็ยอมรับบุคคลที่ดำรงตนด้วยศีล คนไม่มีศาสนาก็ดำรงตนด้วยศีลย่อมเป็นที่เคารพรักของคนที่มีศาสนาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นศีลห้าไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาศีลห้านั้นเกี่ยวกับเรื่อง ความจริงของโลกความจริงของคนทุกๆคน ธรรมะเป็นความจริงของคนทุกๆคนไม่ได้ความจริงของผู้ที่นับถือพุทธศาสนา ดังคำว่าทำความชั่วความทำความดีกลางคืนกลางวันเราก็รู้อยู่แก่ใจ ทำความดีคนจะเห็นไม่เห็นเราก็รู้อยู่แก่ใจเห็นไหมนั่นแหละคือความจริงของพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ นี่แหละพวกเราทั้งหลายเราทำความดีเราทำความจริงเราทำความชั่ว ผลนั้นก็เกิดขึ้นกับเราเราทำความดีเราก็มีความสุข เราทำความไม่ดีเราก็มีแต่ความทุกข์กังวลใจเห็นไหมเราทำความดีจิตเราเป็นอิสระเราทำความชั่วจิตเป็นทุกข์ เพราะกังวลใจเพราะจิตเราไปทำตรงนั้นกังวลใจเกิดขึ้น ชีวิตของเราคำตอบของมันก็คือธรรมะธรรมะคือคำตอบของชีวิต เราจะบรรลุเป้าหมายได้ เราจะบรรลุเป้าหมายได้ก็คือมีสติ มีความอดทนมีวิริยะภาคเพียรเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้นี่คือหลักง่ายๆเมื่อเรามีสติมันก็จะบังคับให้เราอดทนเมื่อเรามีสติมันจะบังคับให้เราวิริยะภาคเพียร เมื่อเรามีความอดทนไม่มีวิริยะภาคเพียรมันก็ประสบความสำเร็จ ปัญหาอุปสรรคจะเหมือนภูเขาอะ สูงเท่าภูเขานั่นแหละ เมื่อเรามีสติ มีความอดทนมีวิริยะภาคเพียรเหมือนเรามีรถแมคโคร เหมือนรถแทรกเตอร์ ไถภูเขาหมดเป็นลูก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 ใช่ไหม นั่นแหละสติวิริยะภาคเพียรเหมือนรถแมคโครเหมือนรถแทรกเตอร์ ทำให้ภูเขาที่มันสูงให้เสมอเหมือนกันหมดเท่ากับแผ่นดินได้ พวกเราทั้งหลายเมื่อเรามีสติเราก็จะพัฒนาอะไรก็ง่ายแก้ปัญหาอะไรก็สะดวก พวกเราทั้งหลายสติประกอบไปด้วยความอดทนสติประกอบด้วยวิริยะภาคเพียร จึงเกิดคำว่าสำเร็จ จึงเกิดคำว่าสำเร็จ ในพวกเรา คำว่าสำเร็จทุกคนต้องการทุกลมหายใจ คำว่าความสำเร็จทุกๆคนปรารถนาอยากให้เกิดขึ้นกับชีวิตของตน ชีวิตของเรา ปรารถนาอยากจะได้ความสำเร็จทุกวันทุกวันทุกวัน เมื่อเรามีสติทุกวันเราก็ประสบความสำเร็จทุกวัน วันไหนที่ขาดสติก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จไม่เต็มร้อย วันไหนเรามีสติประสบความสำเร็จเต็ม 100% นะ ถ้าเรามีสติบรรลุเป้าหมาย เราขาดสติเราก็ไม่บรรลุเป้าหมาย ตัวสติเนี่ยมันจะเติมชีวิตเราให้มันเต็ม นะมันจะเติมเต็มชีวิตเราคือตัวสติมันเป็นช่วงเหมือนช่างออก สติเปรียบเสมือนช่างออกเหล็กเอาเหล็กสองชิ้นมาต่อกันนั่นแหละ นะสติมันจะบอกให้รู้ว่าธรรมชาติ กับธรรมะอาศัยกัน นะธรรมะ กับธรรมชาติอาศัยกัน เบื้องต้นธรรมะก็อีกอย่างหนึ่งเบื้องต้นธรรมชาติก็อีกอย่างหนึ่ง เมื่อเราปฏิบัติธรรมไปถึงขั้นสูงแล้ว เราก็จะรู้ว่าธรรมะต้องพึ่งพาธรรมชาติ ธรรมชาติต้องพึ่งพาธรรมะ ดังที่ได้กล่าวว่ามะม่วง1,000โชคอนันต์มะม่วง1,000เขียวเสวย เราก็เอาต้นมะม่วง โชคอนันต์ไปเสียบเขียวเสวยใช่ไหม กลายเป็นต้นมะม่วงเขียวเสวยกลายมะม่วงโชคอนันต์ นี่แหละพวกเราทั้งหลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดจนถึงที่สุดเราจะเห็นว่าธรรมะกับธรรมชาติก็เป็นสิ่งเดียวกันมันจะแยกกันไม่ได้เหมือนมะม่วงมันดิบ พอมันสุกกลายเป็นมะม่วงสุกอีกรูปแบบหนึ่ง ตอนเบื้องต้นก็คือมะม่วงดิบนั่นแหละคือธรรมชาติ พอมันสุกก็คือธรรมะคือเป็นนั่นคือเป็นธรรมะ ธรรมะก็ดีธรรมชาติก็ดีก็อยู่ที่เดียวกัน แต่พวกเราทั้งหลายธรรมะก็อยู่ในตัวธรรมชาติธรรมชาติก็อยู่ในตัวธรรมะดังมะม่วงดิบ ถ้าเราปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเรามีปัญญาเกิดปัญญาแล้วนี่ ธรรมะกับธรรมชาติ ต้องอาศัยกันอยู่ร่วมกันดังร่างกายของเราเป็นธรรมชาติ จิตของเราเนี่ย ต้องอยู่เหนือธรรมชาติใช่ไหม จิตของเราให้เข้าใจว่าธรรมชาติคือกายของเรามันเปลี่ยนแปลงกายของเรามันเกิดความเสื่อม กายของเรามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่ให้เรารู้ว่ากายของเราเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายมีสติพิจารณา ว่าชีวิตของเรานั้น พึ่งพาอาศัยสติ อยู่กับสติ ชีวิตเรามั่นคงชีวิตเราปลอดภัย อยู่อย่างมีสติกินดีอยู่ดีมีความสุข อยู่ด้วยสติ ชีวิตยั่งยืนชีวิตเบิกบานชีวิตผ่องใสตลอดกาลขอเจริญพร